นี่นะครับคือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ตัวอย่างที่มึงไม่ควรทำนะครับไอ้เหี้ยเอ้ย มึง
คิดได้ไงเฮีย
มันเท่มากเลยใช่ไหมไอ้ไฟเหี้ยเนี่ย
แทบจะลงไปไหว้นึกว่าศาลพระภูมิแต่
ไอ้สัตว์กูนึกถึงรถบัมสมัยเด็ก ไอ้อย่างนี้เลยเนี่ย
อืมเฮีย
แม่งกูจองเลยเนี่ยเบอร์เนี่ย
ข้างหลังรถเนี่ยเห็นไหมครับน่ะ ใส่ชฎาอยู่แล้วศาลพระภูมิไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยเอาผ้าไปพันรถมาดิ
อืม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเท่มันเท่มากเลยใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วมันแทงตาไม่ใช่อะไร กูอยากจะหลับในรถก็ไม่ได้หลับ เนี่ยเพราะมึงคอยเบรกคอยแทงอยู่เนี่ย
ชีวิตนี่
เออหรือเราต้องเซ็นเซอร์ทะเบียนไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้องครับใส่จัดเต็ม
เฮ้ยถ้ามึงกล้าเปิดเผยขนาดนี้แสดงว่ามึงอยากโชว์แล้วแหละโอเค
เออ
กูจัดให้มึง
ป้ายปลอมด้วยสัตว์ป้ายทะเบียน
ทะเบียนมึงรู้ได้ไง
ทะเบียน ทะเบียนแม่งยังเจิมเลยเฮีย
อืม
ดีทะเบียนมึงไม่เอาไฟ กระพริบกระพริบให้กูดูตรงเลขอีกไอ้เฮียจะได้รู้
มันมันมันเป็นไปได้ไหมวะถ้า แบบยิมันอาจจะดึงดูดเพศตรงข้ามกันเลยนะไอ้ไฟเหี้ยเนี่ย
อ๋อ ไม่อะดูเดือด
เห็นแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ แต่ตอนนี้กูเริ่มเกิดอารมณ์แล้ว
อารมณ์ทางเพศ
กูอยากจะลงไปชนมันเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัดสักเปี้ยงนี่เฮีย
เออมีทุกมีผู้โดยสารแล้วก็เกรงใจ
เปิดหนังดูไอ้เฮียข้างในอะ Underworld
เปิดหนังดูอีก
Underworld Underworld
ไหนไหนดูดู Underworld ดิ เหี้ย
ไหนวะน่าจะ Underworld
ซูซูเมดวะ
ไม่ Underworld ก็ Resident เออ Resident Resident
ดู Resident ด้วย
เออ Resident Resident
ไอ้เหี้ยเอ้ย Capcom ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่คิดจะทำรถเท่อย่างนี้ก็ กูจะบอกไว้เลยว่า
อย่าให้กูเห็นน่ะไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าให้กูเห็น ไอ้ชนแม่งเลยไอ้เหี้ยไม่กล้าหรอก เราไม่กล้า
เออ
นี่ถ้าเราไปติดไว้ข้างบนนี่มันหลอกกูได้เลยว่าเป็นรถตำรวจ
ไม่ไหว เออ
ไอ้เหี้ยกูยินดีมากมึงไปเลนซ้ายเลย มึงไปเลนซ้ายเลย
ไปแล้วกูให้อีกคันหนึ่งมาปิดกูไว้เลย
โหไอ้เหี้ยกูนึกว่ายาน Star Wars
ไปเฮีย